กลับมาพบกันอีกังต่อฮะช่วงนี้้องบอกว่าสตูงเราเนี่ยคึกคักมากนะครับเพราะว่าเหล่าเดอะสตาร์เนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะขอต้อนรับกันแก้มแกงส้มโดมตั้มและตั้งครับนผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ จะบอกว่าวันนี้นะคะอยากเชิญพิธีกรชายออกไปมากๆเลยอยากสัมภาษณ์เพียงคนเดียวเด oh ีย๋ยวเวลาคุยไม่ทนนะะ oh ันเนี่ยนนะคะ <c oughs> ่ะผมอยู่ตัวนี้นึงแล้วกันได <c oughs> ้ได้ได้ได้ช่ว oh <c oughs> ยกันสัมภาษณ์นะคะอยากถามทุกคนอย่างนี้ค่ะ <c oughs> ว่าย้อนเวลากลับไปเลยนะตั้งแต่ตอนเริ่มแรกก่อนที่เรามาประกวดเดอรสตาร์นะคะแต่ละคนเนี่ยมีใครเป็นแรงบันดาลใจในเดอรสตาร์บ้างค่ะพี่แก้มนะครับพี่แก้มย้อนไปไกลหน่อย แก่พี่สาวอะไรให้่รัแก่แก้มค้าเป็นพี่พี่ไม่ยอมนะคะก็จริงนะคะเพรก็แก่สุดในนี้นะเมื่อก่อนก็เป็นน้องตลอดแต่ว่าพี่ที่เป็นแรงบันดาลใจของแกมนะคะก็คือพี่สนค่ะพี่สนเนือปีหนึ่งเลยนะฮะใช่พี่สนเป็นคนใต้แล้วก็เเป็นเพราะเป็นคนใต้เหมือนกันใช่แล้วเขาก็เหมือนกับ เหมือนเหมือนเป็นผู้เริ่มต้นคในการที่ทําให้เรากล้าที่จะมารายการเกสตาร์ด้วยพี่สนเป็นยังไงนะคะร้อยร้อยร้อยแรงโดมนะฮะโดมนะฮะ นี่ครับก็รับมาจากพี่แก้มอีกทีครับก็คือรับจากพี่แก้มเลยเฮมีพี่แก้มมาำแน่นอนตอนพี่แก้มแข่งผมขึ้นมาเชียร์พี่แก้มที่สตูด้วยนะครับใช่ครับมาเชียร์พี่แก้มมาเชียร์พี่รุทครับเนี่ยปูอย่างี้มียร์พีแก้มทนดาลใจจากพี่แก้มเพื่อมาเจอพี่รุทใช่ครับเชียร์พี่แก้มเชีพี่แก้มโอเคค่ะม่วนแล่สืกคนใช่ไหมคะน้องก้างอ่ะครับของก้างเป็นพี่บี้ครับ ใส่เน่นหน่อยนะป๊อปเลยปี3เป็นปีแรกที่กันดูด้วยครับแล้วก็เป็นปีที่ชอบเลยชอบเลยชอบมาตลอดเลยอาอไม่ไม่ไม่ทันดูปีแรกๆหรอคะปี1ปี2อยู่อยู่ญี่ปุ่นตอนเด็กโอ้โหตั้งบอกเขาไปซีไวาแต่ก่อนตั้งที่ไหน่แล้วไม่ดูเพราะอะไรอยู่เกาหลีครับผมโอ้ยไปเที่ยวทำอะไรฮะไปทำหน้า อ๋อคือเมื่อก่อนหน้าดีกว่านี้เหรอโอ้ยเฮ้ยโอ้ยแล้วมทำให้มันแย่ทั้งใหม่แย่เดี๋ยวน้องๆโค้เนี่ยเราจะได้รับความสนุกแบบนี้นะคะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะสรุปว่าอยู่เกาหลีแล้วทำหน้าได้แบบนี้ครับไม่ใช่ค่ะทำหน้าได้แบบนี้ทำหน้าได้แค่นี้อ่าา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 า้าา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 า ปั้มเนี่ยคือทําได้ทุกอย่างจริงๆแล้วล่าสุดก็คือมีเห็นผลงานละครด้วยนะคะเล่นพร้อมมีเธอใช่ไหมคะเฮ้ยมาเตามาเตาคุณน่ามากคุน่ามากคุน่ามากที่จะเที่อันนี้เพรผมไม่ได้เตรียมต่อผมไม่ได้เตรียมตัวคุณพิธีกรรายการอื่นๆผมไม่คาดคิดว่าผมจะเจอแบบนี้เมืตอนเราแล้ววันนี้เราจะได้อะไรบ้างไหมฮะเนี่ยครับได้ได้ทั้งมีใครมาในวันนั้นคจริงๆผมหลายคนมากนะครับผมตั้งพูดไปตั้งพูดไปพูดไปอย่างปีหกเนี่ยปีหกเนี่ยผมดูแล้วแบบหุยคนนี้คือไอดอลอ่ะใคร โอน่าพาคินสุดยอดมากแล้วอีกคนนึงใครที่ดไม่ได้แฟนคลับเขาเยอะแยะมากมายพี่ลิศเรื่องลิ้แล้วอีกคนนึงอ่ะใครที่เขาเป็นเดอตซ่าปีหกวันนี่เขาเป็นแชมฉงนะฮะที่หล่อหล่อตอนที่ว่าทำไฟตกกลางรายการเลยใช้แสงนี้แล้ว ถ้าผู้ใจก็เลยพี à, ่เป็นน้องพี่กันพี่กันก็พี่กันพี่กันวยทีนี้ชอบพี่กันด้วยนะคะชอบหลายคนในปีหกนะคะพอามาเจอพี่กันตัวเป็นเป็นอ่ารู้สึกความหวังที่เราเคยแต่ว่าล้มละอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอยู่กับพี่เขาแล้วอบอุ่นครับพี่เขาเป็นคนอบอุ่นอุ่นจนไหม้ครับอันนี้ คือจริงๆเขาดูแลดูแลแล้วก็สอนดีครับสอนดีสอนาดีรักกันจริงมั้งบางอย่างก็แบบว่าช่วยกันเพราะเป็นสรีภูรามันก็กัดกันอย่างเงี้ยจริงเเาแต่ที่จริงแล้วก็ไม่ได้รักกันหรอกรักกันมาที่นี่กันบ้างค่ะครับผมมีใครเป็นแรงบันดาลใจคก็ที่มาประกวดจริงๆก็เหมือนกันครับเหมือนเหมือนพี่แก้มคือมีพี่สนผมดูตั้งแต่ปีหนึ่งเลยแล้วก็มีพี่สนเป็นไอดอลคือแบบว่า เป็นคนที่แบบเฮ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะคือคืออยู่ๆก็มาประกวดไม่มีอะไรคือมันถือว่าไม่ได้มีคนที่พรนะครับบ้านคืดเกีงยินมาประกวดแล้วก็แบบว่าต้องเพลงใต้ใต้เอาเป็นตัวเองออกมาค่ะว่าและในวันนี้เดี๋ยวอันนี้ต้องใส่เน็พลงใช่ผมว่า มันคือสิ่งที่แบบเอาเอกลักษณ์ของตัวเองใช่ครับแล้วก็แล้วก็พี่แก้มด้วยอีกคนหนึ่งที่ที่ที่เชียร์มานะครับผมแล้วก็รู้ว่าเขาเขาเป็นเดอะสตาร์ที่แบบว่ามีความสามารถเยอะมากๆากใช่แล้วพอมาเจอพี่แก้มตัวเป็นๆตัวกลัวมากกลัวอะไรฮะเขากลัวแก้มจริงตอนนี้ตอนที่จะไปร้องเพลงกับเขาเพราะว่าเขาเก่งมากครับคือครั้งแรกที่ผมเจอคือตอนที่ผมประกวดเดอะสตาร์มีหกแล้วมีพี่แก้มเนี่ยมาร้องเป็นเป็นแก้มด้วยอ่าครับในในวิกวิกหนึ่งแล้วก็แบบว่า ้องร้องกบคนที่แบเราเคยเชียร์เข้ามาอะไรเงี้ยเวาบบว่าเขาร้องแบบพ้นไฟอะครับพ้นไฟแบบพลังเอะมากกันเลยสิ่งที่เกิดขึ้นกับการเป็นเพราะถูกพี่แก้มพ้นไฟทำเแบบคือบ้าหัวขาดเ่นแล้วโอ้โหเล่นมีพวกกันแล้วนะฮะันไหนไ่ว่างบอกผมนะเดี๋ยวมาเล้ยดแล้วเยยดยด เอาให้จบก่อนนะเอาให้จบเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อนกันนะคือตอนแรกดูอะแต่พอมาร่วมงานกันเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักมากครับเป็นผู้หญิงที่น่ารักมีเสน่ห์มากแล้วก็ช่วยน้องเต็มที่จากที่พ่นไฟกลายเป็นพ่นความรักพ่นความรักเป็นดูน้องอ่ะเอ็นดูเอ็นเองโอเคจริงจริงๆคือตอนซ้อมกันครับคือเขาไม่ได้ลดเองหรอกมีคนเขาบอกว่า แก่งคนไปเยอะไปเอาลงหน่อยจะป้าเหรอไม่คือเรารู้เวลาเราไปร้องกับใครเราต้องร้องประมาณไหนแล้วเราไปช่วยเขาไม่ได้เราไปเราไม่ได้ไปทำโชว์เราคนเดียวเราไปช่วยเขาเราต้องเต็นที่กับสิ่งที่ตัรเฟสชั่นอลจริงจริงสุ่แล้วเขาก็แบบสวยเผ็ดดุขึ้นทุกวันนะเผ็ดดุนะแกงขึ้นทุกวันนีดีคือดีใช่ไหมละดีดีดวันนี้เรามีภาพจากคนนี้บ้างคนนี้บ้างปีสี่ มีฮะมีครับมีภาพให้ดูถ้าผมเดี๋ยวดูภาพมีายมะไนะเรเียวใจจริ่ป็นส้มเนส้มเป่นส้มอามงเป็นพี่เอ็มครับพี่เอ็มพี่อมบรรพชนะใช่ครับเพราะว่าเออจริงๆคือชอบพี่เขาเาร้องเพลงอยู่ล้ว่ะในสไตล์ร็อกแล้วมีโอกาสได้เป็นบุญหูมากคือได้ฟังสดๆนบบุญหูคือแบบว่า โอ้โหเป็นบุญหูจริงแล้วคฟังสดคือไปเชียร์ที่นอ่าป่าครับคือเอ่อคือตอนนั้นตอนดูเดอะซานเนี่ยผมดูในทีวีแต่ว่าตอนที่ได้ฟังเป็นบุญหูชัดๆจริงเนี่ยคือตอนคอนเสิร์ตที่ผ่านมาสิบปีเดอะซานคือแบบพระเจ้าอ่ะคือแบบเข้าตัวจริงมากจริงครับพี่เด็กมูจุดยอดครับแต่ว่าก็คือคนละสไตล์กับแกงส้มเลยเนาะแก๊งโซมเพราะว่าเพราะว่าต้องบอกว่าแต่ก่อนก็แนวที่เป็นป๊อปร็อกเนี่ยคือ มันเป็นแนวที่กําลังได้รับความนิยมถูกไหมแล้วก็จะมีคนที่ร้องเพลงแบบนี้คนที่แบบร้องเจ๋งๆเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่คนพี่เอ็มก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมมีคําถามหนึ่งที่สงสัยครัแกงส้มส่วนตัวได้ไหมคะครับทำไมสีผมเปลี่ยนอีกแล้วอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนตามสภาพอากาศครับสมมติว่าถ้าเกิดมันหนาวมันก็จะมันก็จะอ่อนครับอ๋อร้อนปึ๊บมันจะเข้มใช่ครับเดี๋ยร้อนหน่อไเนี่ทอะไริงเหรอเอาเหรอนี่ทรงผมหรือกิ้งจกเนี่ยมเปลี่ยนตามอากาศเออเปลี่ยนยังไง คนนี้ถามทุกๆคนนะฮะย้อนกลับไปถึงวันที่ตัวเองเนี่ยมาสมัครเดอะสตาร์ครับเตรียมตัวกันยังไงแนะนำให้น้องๆที่ตอนนี้เนี่ยอยากจะมาสมัครเดอะสตาร์หน่อยครับครับก็ครับผมได้ก่อนเนี่ยรุ่นพี่ก็ได้ครับย้อนไปไกลเหมือนเดิมครัรุ่นพี่ครรุ่นพี่ฮะฉันเองเนาะอะไรที่เป็นสาระขยุ่นกันเนาะครับผมไม่ค่อยนับอสำหรับแก้มคือตอนนั้นแก้มคิดแค่ว่าแก้มไป ทำเต็มที่แล้วก็แกลมอยากเจอพี่โจ้พี่มันพี่เพชนรนตอนนั้นนะคะแต่พอเข้าไปแล้วเราก็เหมือนกับมันมันมันมีความรู้สึกตื่นเต้นแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเราตั้งตั้งสติแล้วตั้งสมาธิให้ดีๆล้วคิดว่าตรงนั้นมันคือโมเมนต์ของเราเรามีเวลาอยู่ตรงนั้นไม่กี่นาทีให้เขาได้เห็นว่า เรารักในการร้องเพลงจริงแล้วเป็นตัวของตัวเองทำมันออกมาให้คนกดมือให้หน่อยค่ะโโอ้หพี่แมวขอที่ชู้นี่ครับที่ชู้น้ามาเลยนะมาเลยนะข้างหลังแกเต็มเลยเออ่านวิวจากฟังคอมเมนต์ไอ้ฟังการเต็มตัวให้ดีไปแล้วฟังการเต็มตัวที่แย่นะครับตั้บตั้งเต็มตัวไงเต็มตัวไงฮตอนนั้นจริงๆแล้วผมว่าไปด้วยความสนุกไปด้วยความแบบ ตัวตนของเราเข้าไปแล้วมีความสุขกับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราแล้วทุกวันนี้ตั้งยังไม่หยุดสนุกเลยนะทุกวันนี้สนุกตลอดเวลานอนยังสนุกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันไม่หลับแล้วมั้งขอคนที่เป็นเรื่องมันราวนิดนึงในที่นี้มีใครเตรียมตัวเป็นเรื่องมันราวบ้างคะให้โดมไหมก็ถ้าเป็นเรื่องมันราวก็ต้องกินให้อิ่มนอนให้หลับครับผมนั่นไงพี่เชื่อโดมคันแล้วกันไม่คือก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวให้พร้อมอะไรเงี้ยครับการเตรียมร่างกายผมว่าอย่างอย่างหลายๆคนอาจจะบอกว่าเออกำกำลังใจหรือว่า สติอะไรเงี้ยสำคัญผมว่าอย่างที่สําคัญก็คือร่างกายบางทีร่างกายไม่พร้อมไปแล้วโอ้โหเราแบบเสียงไปไม่ได้นอนแบบไปไปไปต่อแถวทั้งคืนอะไรเงี้ยบางทีเสียงอาจจะแบบไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควรอะไรเงี้ยเพราะนั้นร่างกายเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะเตรียมให้พร้อมเหมือนกันใช่ต้องพูดถึงเคสพี่ตั้มตั้มสิบตั้มบีสิบครับก็คือตอนแรกที่เขาคือเป็นนักร้องอยู่แล้วเป็นนักร้องแบบว่าร้องเพลงตามกลางคืนอ่างเงี้ยนะครับแลเสร็จแล้วคอพี่เขาไม่ค่อยสบายครับแล้วก็วันแข่งจริงอ่างเงี้ยฮะ เขาไม่สบายเขาอไม่สบายเขาคอคือเป็นไรเปนีเขาเป็นพีต่อาเขาเร่มรรู้ตัวครับใช่ครับแล้วก็เหมือนเขาใช้เยอะอะไรเงี้ยฮะแล้วคือก่อนแข่งก็เลยแบบว่าพี่เคยคุยกับพี่ตั้งพี่ตั้งบอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาอยากจะแบบน่าจะตรวจสุขภาพแล้วก็เตรียมสุขภาพให้ดีก่อนอันนี้เป็นคาแนะนาเบื้องต้นเลยสําหรับคนที่ตอนนี้นะคะกำลังแบบอยากจะมาสมัครแล้วต้องเตรียมตัวแต่ไม่แน่นะคะปีนี้ผู้สมัครทุกคนอาจจะอุดมสมบูรณ์กันทุกคนเพราะน้องโดมแนะนำมาแล้วที่กินก่อน คนเป็นโรคก็มาได้นะเป็นปาหวานยังมาได้เลยอันนี้เป็นพิธานะที่ต้องเป็นพิธาเป็นคอมดันเป็นคอมดัานเยมื่อกี้เห็นโดมพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวได้บอกว่าโดมโดมกับกันใช่ไหมฮะครับที่มาหลายรอบครับเป็นยังไงบ้างคือพอเรามารอบแรกปุ๊บรอบสองรอบสามอย่างเงี้ยมีการเตรียมตัวต่างกันยังไงคือมันกลับไปแล้วมันเป็นยังไงฮะครับคือของการจะสองรอบกับนะครับมามาปีแรกคือปีห้าครับผม เรามาร้องด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์ในการประกวดแบบนี้มาก่อนเลยก็มาเจอพี่ๆทั้ง3ท่านแบบว่าครั้งแรกเลยก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าเราเรามาเจอความความที่มันมันไม่ใช่บรรยากาศที่แบบเราเคยเจอมานะครับก็รู้สึกว่าเราเราเตรียมตัวมาไม่ดีก็แบบว่าอาจจะแบบยังไม่พร้อมในเรื่องของของเรื่องแบบของร่างกายหรือว่าเรื่องของแนวเพลงที่ชัดเจนก็เลยกลับไปใหม่อีกปีหนึ่งแล้วกลับมาอ่า สมัครเดือนสตาร์ปีหกจนถ้ามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ทําให้เราสึกว่าเราเราเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นในปีที่ับคือต้องไปหาความชัดเจนตัวเองใช่ไหมครัว่าจะมาในแนวไหนอย่างกันเนี่ยพี่จําได้เพราะว่าดูดูทั้ง2ปีที่มานะคะแต่โดมันจำไม่ได้จริงๆว่ามาอะไรปีสี่ตอนนั้นมาาปีสี่ครับปีสี่ปีห้าแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้เข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยครับจนแบบว่าพอปี8 เรากลับไปแล้วไป,ไปไปไปผมว่าเรื่องเรื่องนึงคือเรื่องจังหวะช่วงเวลาช่วงช่วงโองกาสของคนคอย่างเงี้ยประสบการณ์ต่างๆนานาที่เราไปสั่งสมมาอะไรเงี้ยก็ ยังมีส่วนนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่เวลาของเราในปีนี้แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคืออย่าท้อจง,จ,งจงเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มาอีกมาอีกมาพิสูจน์ตัวเองอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเดยวซ่าก็มีเปิดโอกาสให้ตลอดเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งมันครับผมทิ้งความฝันคือหลายๆคนอย่างที่บอกไปอย่างอย่างคุณศสน,นะคะที่เป็นไอดอลที่บอกว่ามาแบบมาเป็นตัวเองเลยนะอาจจะแต่งตัวแบบสบายๆมาแต่ต้องบอกเลยนะคะคนหนึ่งที่อาร์ตติดตามตอนประกวดนะคะคือเนี้ยมาตั้งแต่ตอนประกวดคือคนนี้ค่ะเจ๊ส้มเนี้ยตลอด เลยนะคะคือคือตอนมาประกวดเนี่ยต้องเล่าเล่าให้ฟังก่อนว่า,าคือผมก็มา2ครั้งเหมือนกันครับคือมาตอนปี6ครั้งหนึง่งแต่ว่าครั้งนั้นคือเหมือนเราแบบคือเรู้เลยไงเราก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นแบบเราแบบคือเป็นเยลระนอมาหัวสก,กินเฮดอยู่<น>แล้วก็ตัวดำๆอ้วน,นๆเลยครับแล้วก็มามาร้องเพลงแต่เราก็อยากรู้ว่าเออเขาเขาประกวดกันยังไงเขาเขารับสมัครกันยังไงอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มาอีกทีตอนปีแปดมันติดว่าคือผมมาสมัครภาคกลางแล้วน้ำท่วมเลยมีเวลาเตรียมตัวขั้นแต่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราก็ ไม่คิดเลยมากครับเราก็เป็นตัวของตัวเองคือแต่งตัวสไตล์ที่เราอยากแต่งก็มีสไตล์อยู่แล้วก็แต่งมาร้องเพลงแบบที่เราอยากร้องอะไรเงี้ยก็แค่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเราเราก็ทําสิ่งที่เราอยากทำนะครับมามันจะมันจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราถ้าถ้ามาแล้วมีความสุขอ่ะมันโอเคแล้วผมว่าวันหนึ่งเรามาเราแค่มาร้องเพลงเสียเวลากับมันนี้หน่อยเราร้องเพลงีสุขได้ไม่ได้ช่างมันแค่นี้มีค่าละชีวิตอ่ะจริงจริงตั้มก็มาสองรอบนะครับเหรอฮะก็รผมมารอบเดียว เอาลืมเป่าตังค์ไงกลับไปเอาอีกรอบหนึ่งมามาถึงแล้วอะแล้วก็ลืมของนี่ปูมาเล่นหมุกปูมาเล่นมุกเดี๋ยวเขาเล่นมุนต่อช่วงหน้านะคบเรามีหลายเรื่องนะที่เราจะมาคุยกับเหล่าเดอะสตาร์นะครับใครที่อยากจะมาสมัครเที่ยวนี้เตรียมตัวไว้ดีช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับเขาจะอยากมาไหมเนี่ยคุณผู้ชมอยู่กับวันบันเทิงนะคะและแน่นอนค่ะเราพูดคุยต่อนะคะกับเหล่าเดอะสตาร์ค่ะ ซึ่งคนที่อยากจะเข้าสู่ประตูแห่งดวงดาวนะคะกำลังจะเปิดรับสมัครแล้วในวันเสาร์นี้นะคะต้องถามบรรดาพี่ๆนะคะพี่ๆทั้งหลายที่เคยมีประสบการณ์นะคะว่าจะลดความตื่นเต้นเวลามาเจอคนเรือนหมื่นเรือนแสนยังไงคือมันฝ่อตั้งแต่แบบตอนเห็นคนเยอะๆแล้วป่ะตั้งแต่มาต่อแถวแล้วไหมฮะจริงครับจริงครับจริงครับือตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่เรามาต่อแถวเนี่ยครับผมจำได้ว่าปีแรกปีห้าที่ผมมาเนี่ย อตอนนั้นตอนนั้นต่อที่ตึกกามี่แล้วยาวไปถึงปป่มน้ำมันข้างๆนะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยเขาจะแต่งตัวมาเต็มมากเออนั่นแหละประเด็น่ตรงนั้นแล้วบางบางคนคือมองเสียงโชว์ด้วยมองว่าคนแบบนั้นอู้หูข้างขุดแบบหอยากลุกโหมแล้วอยากไปเอาเขามากดดันเราห้องน้ำแนะนำเลยอย่าไปร้องในห้องน้ำดังมากคือเข้าห้องน้ำแล้วไม่ออกเลยจริงเพราะว่า ตัวกลัวมากจริงเสียงร้องแบบคือเอาเป็นว่าอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครแล้วกัน,<ช>ค,นคริคงๆว่าตัวเราเองก็มีเสน่ห์ของเราแล้วก็อย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่เราที่เราต้องการมากจนเกินไปบสบายๆดีกว่า<ช>กั้งมีวิธีแนะนําลดความตื่นเต้นปีล่าสุดเลยหน้านี้กดดันเลยก็ก็จริงๆเหมือนพี่การครับคือจริงไม่ไม่อยากให้ดูคนอื่นคนภายนอกแต่ว่าสิ่งที่กั้งรู้สึกว่าคือที่เราต้องนึก ไม่แน่ใจตลอดคือเราต้องมีความสุขกับการร้องเพลงครับคือเข้าไปอย่างที่บอกว่าเราไม่จําเป็นจะต้องได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรแค่เรารู้สึกว่าเราชอบเราเตรียมอะไรมาเราอยากจะนําเสนออะไรเป็นตัวเองมากที่สุดเท่านั้นนะครับผมทีนี้บางคนเนี่ยในที่นี้อาจจะตื่นเต้นใช่ไหมคะแต่ว่าอัดว่ามี2คนคือเสียงก็ดีด้วยหน้าตาก็ดีด้วย ไม่น่าตื่นเต้นใช่ไหมคะโดมกับตั้มก็ตรงหน้าตาดีก็ขอไม่เทียมไม่ตึงไม่ตึงไม่เครับคนพูดเองไม่ตงหัวเรรอเขาเลยว่ายังอายตัวเองอยู่เลยก็ก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าเอาความตื่นเต้นมามาเป็นแรงสู้ทุกคนสั่นอยู่แล้วแต่เราเป็นสั่นสู้อย่าสั่นหอยอย่าสั่นกลัวให้เป็นสั่นสู้เข้าไว้ย้ำวันเวลาสมัครเลยดีกว่าฮะเพราะว่าใกล้จะถึงแล้วครับวันไหนยังไงที่ไหนครับไม่ใช่ที่แกรมี่ด้วยนะฮะเท่านี้ ค่ะที่ไหนนะคะต้อมของนิยาตั้มวันที่1วันที่2วันที่8ปดนะครับผมพฤศจิกาพฤศจิกาที่ไหนนะคะที่เอสพนาดรัชดาครับผมไม่ใช่เอสพนาดรัชดาลัยใช่ไหมไม่ลายครับรัชดาลายจะไม่คนนี้คนนี้เขาแบบว่าเขาจะพูดตลอดว่าเอสพนาดรัชดาลัยเด็กๆเอสพนาดรัชดานะคะอ่ะแล้วเวลาที่เจอกรรมการนะคะจะทำยังไงเพราะว่าคือเจอคนก็ตื่นเต้นแล้วเพราะเจอกรรมการทั้ง3ท่านอีกอ่ะ ไม่สั่นไม่ได้ตอนผมเจอกรรมการตอนแรกนี่พิ่งรู้ตัวเองว่าเฮ้ยนี่เราเป็นพาคินสันเหรอเหมือนคนร้องเพลงไม่เป็นอะค่สั่นมากแต่ว่าคือก็มีประสบการณ์ในการร้องเพลงกับกับเวทีมาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยแต่ว่ากรรมการสมคนนี้เหมือนมีพลังอะไรไม่รู้อะที่แบบทําให้เรารู้สึกว่าตื่นเต้นและกลัวมากเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องข้ามไปให้ได้สติสำคัญมากตั้งใจตั้งสมาธิสติสติความสำคัญแก๊งสซมมาดูชิลตอนเจอกรรมการเออชิลไหมครัะคือ ก็ s <S อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าเราตั้งต้นว่าเราจะมีความสุขการร้องอ่ะไปลองไค,คิดไม่ได้คิดอะไรมากครับแค่ <S 1> <S 1> คือก็อย่ามองว่าเขาเป็นกรรมการเขาจะคอยจับผิดเราหรือว่าเขาจะคอยคอมเมนต์เราคือตรงนั้นคือแค่แค่ทำสิ่งที่เราอย่างที่กั้งบอกนําอย่างเ<า>สนออะไรก็ทําไปเลยเต็มที่เท่นั้นอ่ให้พี่ๆฝากให้กําลังใจนุ้น้องที่ตอนนี้กําลังดูดูอยู่แล้วก็อยากจะมาสมัครเดอ s t สตาร์ครับพี่แก้วครับพี่แก้วครับเดอรสตาร์สิบเอ็ด ก็ต้องขอบอกเลยว่าเป็นกําลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะทำทให้เต็มที่ที่สุดค่ะอย่างที่พูดไปทั้งหมดเนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกได้แต่อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละค่ะว่าคุณจะทําได้เต็มที่แค่ไหนแล้วก็อย่าไปกดดันตัวเองค่ะก็มีรับสมัครด้วยที่ภาคกลางแล้วก็จะมีภาคต่อไปหลังจากภาคกลางก ใช่ใช่วันที่วันที่สิาพฤศจิกายนครับที่โรงแรมแมททจังหวัดภูเก็ตข่ที่ที่ครับที่โรตัศบังส่วนแก้วจังหวัดเชียงใหม่แลวก็สุดท้า but, ทยภาคอีสานครับ yes. ี่ส mm ิพฤศจิกายนนะครับท really ี่โรงแรมจนทนีเป็นเซจังหวัดขอนแก่นใช่ค่ะถามอีกนิดนึงค่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเคยมีประสบการณ์ในการเป็นศิลปินมามาได้ไหมเวทีนี้ได้ครับผมอ๋อหรือมันจะเป็นอุปสรรค ครับผมได้ได้ครับคือก้างรู้สึกว่ามันเป็นความฝันเป็นสิ่งที่เราชอบเราอยากจะทําหรือว่าเหมือนที่พี่โดมพูดไปแล้วครับอย่าท้อครับผมบอัน เคยเป็นหรือว่าไม่เคยไม่เกี่ยวฮะถ้าเรามีความฝันแล้วเราเชื่อว่าเรายังมุ่งมั่นอยู่ก็ขอให้มาครับผมค่ะดีวีดีบ็อกเซตเหรอคะดีวีดีบ็อกเซตพรุ่งนี้ใช่ครับ The Star 10 Years of Love The Star Concert ครับคุณวางแผนวันแรกใช่ครับผมอย่าลืมไปซื้อกันเยอดีใช่คือไปดูมาจะได้เห็นที่พี่เป็นแรงบันดาลใจนะ่ีจะทขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณเราเราเรา The Star ทุกคนเรา Ten Years เรา o v e ทุกคนมากรขอบคุณครับ ของวันบันเทิงแล้วนะครับคุณผู้ชมรับชมรายการของเราได้ใหม่ซิ่เป็นมงตรงทางช่องวัดวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนะคะ